คิดเห็นนิทานนกอินทรี นิทานนกอินทรีเอามาเว้าอีกก่อนมาเนี่ย นกอินทรีพาตายายไปเอาทองคำอยู่บนยอดเขาสูง อ่า เนื่องจากว่านกอินทรีมากินข้าวในนาของตายายจนเบิด นกอินทรีใหญ่ ยายก็ฮ้องไห้ โอ้ย จักแม่นอิหยังน้อมากินข้าวในไร่ในนา มากินข้าวเรา ข้าวบ่ทันเกี่ยวอยู่ กำลังสุก กำลังสิพอเกี่ยว นกอินทรีสองตัวคู่สามีมาคู่ผัวเมียมาเห็น ว่าแม่นข้าวอยู่ในป่า ว่าแม่นข้าวเกิดเองก็เลยเมี้ยนเอาซะ สองตัวบักใหญ่ใส่เอาเบิดเลย ทุ่งนาน้อยๆ ตายายไปเห็นก็เลยฮ้องไห้เสียใจ อยู่นำกันสองเฒ่าว่าสิมีข้าวกินบ่มีแล้วบัดนี้เฒ่าเราว่าซั้นว่า ฮ้องไห้เสียใจ นกอินทรีได้ยินเสียงก็เลยฮ้วย ว่าแต่ข้าวบ่มีเจ้าของว่าตั้งแต่ข้าวมันเกิดเอง บัดแท้ๆเป็นของสองตายายนี่บ่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ นกอินทรีก็คุยกัน นกอินทรีมัน นกมันหากินตั้งแต่อาหาร แต่ว่ามันค้าขายบ่เป็น แม่นสิพ้อเพชรพ้อพลอยก็เอาไปขายบ่เป็น กินบ่เป็น พ้อข้าวเปลือกพ้อผลไม้นี่กินเป็น บังเอิญจำได้ว่าเคยบินผ่านมาอยู่บนยอดเขาสูงสูงหม้องหนึ่ง มันมีทอง มีทอง แต่ว่ากลางวันนี่ไปบ่ได้ มันร้อนแรง กลางวันนี่ไปบ่ได้ ร้อนแรง ร้อนหลาย เอ้อ ร้อนจนไหม้เบิดพู้นน่ะ สิ่งมีชีวิต อยู่บนยอดเขานั่น มันสิคือกันกับยอดเขาหิมะเนาะ ยอดเขาหิมาลัยก็มีตั้งแต่หิมะปกคลุม ยอดเขาขุนทอง ยอดเขาทองคำก็มีตั้งแต่ทองคำถิ่มสะอยู่ ต้นไม้ก็บ่มี สิ่งมีชีวิตก็บ่มี เพราะกลางวันมานี่ แม่นหญ้ามีก็ไหม้เบิด มีสิ่งมีชีวิตก็ไหม้เบิด นกอินทรีก็เลยมาเว้ากับยาย เว้ากับยายว่าสิพายายไปเอา โอ้ย ข้าวเจ้ามันเบิดในนา มันเบิดในสวนนี่ มันบ่แม่นอื่นดอกยายเอ้ย ว่าซั้น ญ้อนว่าข้อยสองตัวผัวเมียนี่ล่ะกินเบิดว่าซั้นว่า ว่าแต่มันเกิดเอง ให้ซอยแนวใดสิให้ตอบแทนแนวใดบัดนี้ว่าซั่นว่า โอ้ยเจ้าก็คือจั่งค่อยกินเบิดคือบ่จ่งไว้ให้แม่แหน่ว่า เอาจั่งซี้ มนุษย์คนทั้งหลายค้าขายเป็นมีเงินมีทองใช้เป็น ข้าสองโตผัวเมียบินข้ามเขาลูกหนึ่งมาในตอนกลางคืน เห็นทองคำ เห็น อ่า ทองคำถิ่มอยู่บนยอดเขาหลายหลายว่าซั่น ก้อนน้อยก้อนใหญ่ บ่มีผู้ใดไปเอาได้ดอกบ่มีไผบินไปถึงดอก อืม คันไปก็ต้องบินไปกลับภายในคืนเดียวฟ้าวไปฟ้าวกลับ สอดแจ้งมานี่ตะเว็นขึ้นนี่คือไหม้เบิดอิหยังก็ดี ทองก็พอดีล่ะบินเพื่อสิไปฮอด หลังเที่ยงคืนไปคือสิจับได้คันตอนกลางวันน่ะจับบ่ได้มันร้อนแรง สิพาไปเอาไปบ่ คุยกันสองตายายโอ้ย คันเราบ่ไปเราก็ตายซื่อเราบ่มีแนวกินลองเชื่อเพิ่นเบิ่งไปเอาเบิ่งว่าซั้นว่า เอ้อ นกอินทรีสองผัวเมียก็เลยบอกว่า ให้พากัน เย็บเอาถงเอาไถ่เด้อกว้างคืบยาวคืบเท่านั้นละว่าซั้นว่าไปใส่เอา อ่าคันเอาหลายกว่านั้นมันสิบินหนีความร้อนมาบ่ทัน ยายก็เลยพากันไปแต่งเอาถุงผู้ละถุงเอาไถ่เอาถงเย็บเอาไว้ กว้างคืบยาวคืบตามนกอินทรีบอก พอได้หัวค่ำมา ปึ๊บก็ขึ้นคอนกอินทรีบินไปเลย บินไปบนยอดเขาอืม บินไปยอดเขาอืม บินไปยอดเขาฮอดยอดเขาทองคำ ก็เลยปล่อยยายลงเก็บเอา ปล่อยยายลงเก็บเอาทองคำ ยายก็ ดีใจหาเอา เทิงเก็บเอาเทิงฟ้าวอยากกลับ นกอินทรีก็เอามันเต็มถุงก่อนมันได้มาแล้วมันคุ้มค่าว่าซั่นว่า เต็มถุงหันพากลับได้อยู่ดอกว่าซั่นว่าโอ้ยอยู่สองตายายเอาเป็นหยังหลายแต่ซ้ำนี่ก็ กินบ่เบิดดอกว่าซั่นเอาเพื่อผู้อื่นนำลูกหลานบ่มีลูกบ่มีหลานดอกเขาว่า เอาไปมานกอินทรีก็เลยพาบินกลับ มาฮอดเราก็เลยรวยซั่นแหล้วบัดนี้ขายทองใช้ขายทองซื้อข้าวกิน นั่นคือ เรื่องที่มาของสองตายาย ปลูกข้าวในนานกอินทรีมากินเลยพาบินไปเอาบนยอดเขา ต้องบินหนีมาให้ทันเพราะสายมามันร้อน สายมามัน มันแดดกล้า มันสิเผา ฝ่ายหมู่เพิ่นมาสอบถาม อ่า หมู่เพิ่นมาสอบถาม ว่า รวยแนวใดได้เงินมาแนวใดได้ทองคำมาจั่งใดพอได้เว้าสู่ฟัง ไปปลูกข้าวไว้ในป่าคือกันนะบัดนี้รอว่าถ้านกอินทรีมากิน ปลูกก็ปลูกบ่เป็นแถวเป็นแนวปลูกไว้เป็นข้าวไร่อะนะ นกอินทรีมาเห็นก็กินคือว่าซั้นแหล้วอืม พอแต่กินเบิดกิน แล้วมันก็ไปไห้คือเก่าหั้นแหล้ว นำฮอยเบิดซั้นแหล้ว เจ้าของไร่ข้าว นกอินทรีก็เลยบอกว่าเอ้าสิพาไปเอาทองคำว่าซั่นว่านั่นเข้าทางเราแล้วเพิ่นว่า เจ้าเหยียบธงเหยียบไทเด้อว่าซั่นว่ากว้างคืบยาวคืบ มาฮอดโอ้ยเราต้องรวยกว่าสองตายายนั่นล่ะเราสิเอาหยังกว้างคืบยาวคืบ ฟาดมันกว้างศอกยาว ศอกโลดนั่นแหล้วเพิ่นว่าเอามันหลายกว่านั้นเผื่อไว้เพิ่นว่าถ้ามันหลายเพิ่นน่ะ ได้เวลาก็เลยไป ไปฮอดมันก็ออนซอนเอาเก็บเอาเก็บเอาจนว่าสิแก่ถุงไปบ่ได้ นะนกอินทรีเอิ้นสองเทื่อสามเทื่อก็บ่มาเดี๋ยวว่าซั่นเจ้าอย่าสิเว้าหลายเจ้ากินข้าวในไร่ข้อยจนเบิดเพิ่นว่า สุดท้ายท้ายสุดแล้วนกอินทรีบอกว่าสิบินเมือก่อนในคันเว้าบ่ฟังเพิ่นจั่งค่อยพ้อ หอบขึ้นแบกขึ้นก็บ่ได้มันหนักเนื้อท้องเนาะเอาจนว่าเจ้าของแบกลักจักลักจัก แบกก็สิบ่ขึ้นเพิ่นเด้อไปขึ้นเทิงคอนกอินทรีนกอินทรีโอ้ยข้อยบินบ่ได้ดอกหลายปานนี้เอาออกว่าซั่นว่า บอกว่าให้เอาออกเพิ่นก็บ่เอาออก อืมเถียงอยู่หั้นแหล้วว่าเจ้ามีความผิดเจ้าไปกินข้าวในนาในไร่ข้อยจนเบิดเจ้าสิมา ปฏิเสธบ่ได้ว่าซั่นว่า เจ้าต้องพาข้อยกลับเมือพร้อมกับถุง ทองข้อยข้อยว่าให้เจ้าเอาแค่กว้างคืบยาวคืบเจ้ามันคือมาเอากว้างศอกยาวแขนจั่งซี้ว่าซั่น เอามันเรื่องของข้อยว่าซั่น นกอินทรีสองผัวเมียก็เลยว่าคันเราสิมาซ่าคนโลภเราสิตายนำ ไปถิ้มไว้นี่ละว่าซั่นว่า ก็เลยยื่นคำขาดให้ว่าให้เอาเหลือทองคำติดไว้ในถุงส่ำ อ่าประมาณกว้างคืบยาวคืบจั่งสิพาบินกลับได้ ด้วยความหลงความ ม่วนในทองคำบ่ฟังเสียงบ่ถิ้มมีแต่สิเก็บใส่ตื่มว่าซั่นว่า พอจั่งซั้นปั๊บนกอินทรีก็เลยไปเฮาเดี๋ยวนี้บ่ทันก็เลยบินกลับเลย เพิ่นก็ยังแก่ตลดตลุดไปอยู่หั้นบ่ต้องง้อมันบ่ต้องง้อมันเก็บไว้อีกเขาเก็บไว้อีกเพิ่นว่า สุดท้ายพอสอดแจ้งมาตะเว็นขึ้นความร้อนจาก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ร้อยองศา หวาย ตายซั้นแหล้วเราก็ดีตายเพราะความโลภ ตายเพราะ ความโลภอยากได้หลายโพด นิทานเรื่องนี้ก็ได้อยู่สองกรณีนั่นก็คือหนึ่งโลภมากลาภหายโลภหลายตายจ่อย อีกอันหนึ่งเพิ่นก็นำมาสอนให้นักปฏิบัตินักบำเพ็ญพรหมจรรย์เฮา คันอยากได้ทองคำคุณงามความดี จะต้องสำรวมเชื่อฟัง อ่า สำรวมอินทรีย์ แต่ว่าอินทรีย์ของเฮานั่นคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภาษาทางธรรมเพิ่นเอิ้นว่าอินทรีย์หก อืม อินทรีย์หก นี่เฮาต้องสำรวม เฮาต้องระวัง คันว่าซั่นน่ะถูกเผา ถูกไฟกิเลส ถูกไฟราคะโทสะโมหะเผา เพิ่นว่า เออ คันเฮาหลง คันเฮาหลงในทรัพย์ในสมบัตินะ เป็นไปจั่งซั้น เอา อันนี้ก็เลยหมู่เฮาทั้งหลาย ตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัส จิตใจธรรมารมณ์ทั้งหลาย ต้องสำรวม ต้องระวัง ต้อง อ่า สำรวมระวัง เอาชนะให้ได้ ควบคุมอินทรีย์ เพื่อว่าเฮาสิบ่ได้หนัก บ่ได้หนักจนเกินไป บรรทุกตาหูจมูกลิ้นกายใจ บรรทุกรูปเสียงกลิ่นรสหลายๆ เฮาไปบ่ได้ อ้าว เป็นไปจั่งซั้น ตอนนี้ก็ข่าวพายุเข้าพี่น้องนอกเรื่องจักหน่อย กรมอุตุ ทางใดมีฝนมีฟ้าแน่น้อ ทางพี่ก็ยังคืนเดือนหงายแจ้งสว่าง วังเว้นนั่นฟ้าเหลื่อมปับๆ ฟ้าฮ้องหึมๆ ฝนโปรยปรายมาหน่อยหนึ่ง เบิ่งคืนนี้ฝนสิมาสิตกบ่ ฮะ ถึงสิมาสิตกก็ในถ้ำในหยังก็มีหม้องอยู่หม้องเซากันอยู่ดอก อ่า มีหม้องหลบอยู่ ขึ้นอินทรีย์ทั้งหกบินกลับถ้ำได้สำบาย สำหรับพวกครูบาเฮาผู้เข้าค่ายปฏิบัติกักตัวอยู่ในถ้ำในภูเขา บ่ได้ลงบิณฑบาตจักเทื่อ อืม บ่ทันได้ลง เพราะว่าอาศัย อ่า คำพ้นคนนึ่งข้าวให้ใส่บาตรทุกมื้อทุกวัน ในสภาวะในตอนนี้ก็บ้านเมืองเฮาอยู่ในสภาวะที่ถูกไวรัสโรคร้ายโควิด สิบเก้า กำลังถล่มโลกเฮาอย่างหนัก บ่ว่าอยู่มุมใดมุมใด อันตรายถึงชีวิต ถ้าเฮาอยู่ในความประมาทบ่ระวัง อ่า บ่ระวัง บ่อด บ่คุ้มครองตัวเอง เอา ก็สำรวมอินทรีย์คือกันน่ะพี่น้อง
The Bluetooth device is ready to pair.
เฮาก็คงสิไปตามจิตตามใจตามธุระที่มีก็คงจะบ่ได้ในช่วงนี้ก็ดี ทุกคนมีภาระหน้าที่มีธุระมีการทำมาหากิน ปกติอยู่ดีแล้วเฮาฮอดบ่มีเวลาสิเข้าวัดพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดเวลาจะนั่งสมาธิ บ่มีฮอดเวลาจะนั่งทำวัตรสวดมนต์มันอ่อนล้าเพลียแรงเพราะว่าเฮาทุ่มเทแรงกายแรงใจเฮากับ การหาอยู่หากินหารวย ที่ผ่านมาเฮาบ่ว่าหากินธรรมดาหารวย เฮ็ดจั่งใดมันจะรวย อืมเฮ็ดจั่งใดมันสิมีเป็นทุนเป็นรอน ไว้ในปีต่อต่อไปแบบมั่นใจบ่อึดบ่อยากเฮาก็เลย ขยายธุรกิจการงานวงกว้างเฮ็ดไร่ก็หลายเฮ็ดนาก็ มากธุรกิจก็หลายแนว เลยบ่ค่อยได้อยู่ได้เซา เทิงม่วนเทิงเมื่อยเทิงม่วนเทิงมีความสุขเทิงความทุกข์เทิงปัญหา สู้กันมา บัดนี้คือตอนนี้ล่ะเข้าสู่ภาวะคับขันบัดนี้ ตอนนี้บ่ต้องเว้าเรื่องรวย บ่ได้เว้าเรื่องรวยตอนนี้เว้าแต่เรื่องว่าจั่งใดสิบ่อดตายคันหากว่าเราหยุด อ่าสู้เจ้าโควิด สิบเก้า นี่บ่ได้ถ้ามันขยายไปเรื่อยมันลุกลามไปเรื่อย จากประกาศพรกฉุกเฉินฮอดสิ้นเดือนเมษาอาจจะ ขยายต่อไปเรื่อยหรืออาจจะเป็นเคอร์ฟิวอาจจะหนักไปหน้า หนักไปหน้าเสบียงก็อาจจะเบิดลำความลำบากอาจจะคืบคลานเข้ามากว่าเก่า ยังส่องบ่ทันออกยังซอกบ่ทันเห็นยัง เดาสถานการณ์บ่ทันได้อยู่ตอนนี้คันแม่นเบิ่งหนังเบิ่งละครก็เราก็ฮอดครึ่งเรื่อง ยังบ่ทันรู้อยู่มันสิเข้มข้นไปกว่านี้มันสิบู๊ไปกว่านี้หรือว่ามันใกล้สิจบ อ่าขึ้นอยู่กับนักแสดง ขึ้นอยู่กับผู้ นักแสดงคือพวกเราทั้งหลายน่ะตอนนี้แต่เป็นแสดงในเรื่องจริง แสดงอยากให้จบไวก็คือใช้ความอดทนสูงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งได้อยู่กับบ้านได้บ่ไป เอาเชื้อมายอมอด ยอมบ่อยากรวยยอมอดยอมลำบาก ยอม บ่ออกจากบ้านไปหาผู้ใด ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ที่กำลังลุกลามไปทั่วพื้น โลกนี้ได้ขึ้นมาระดับหนึ่งจนในสุดก็ควบคุมสถานการณ์ได้ก็จั่งค่อยสิเห็นตอนจบ อ่าในตอนนี้บ่ทันเห็นตอนจบ เพราะว่ายังนำหาบ่ทันได้เบิดแต่ละมื้อเพิ่มขึ้นคุมื้อคุมื้อ มื้อละร้อยมื้อละร้อยร้อยเปิ้น เอาก็จนกว่าว่ามื้อใด ติดตามเบิ่งข่าวแถลงการณ์ทางสาธารณสุขมื้อใด จำนวนผู้ป่วยน้อยลง คงที่แล้วก็น้อยลงน้อยลงจนนำมื้อนี้บ่เห็นพุ่นน่ะเฮาจั่งค่อยสิเริ่มหายใจได้ทั่วท้อง เฮาจั่งค่อยสิเริ่มมีความหวังว่าใกล้สิไปสิมาได้ แต่ว่าตอนนี้ยังค้นพบคุมื้อคุมื้อมื้อละร้อยสิบมื้อละร้อยซาวอยู่ส่ำนี้ ยังพี่น้องเอ๋ยอืมเฮายังสิไปไสมาไสบ่ทันได้อยู่ อืมจักมันสิมานำผู้ใด เออมันส่ำกันกับ บาป ส่ำกันกับบุญ บาปมันบ่ขี่ช้างสูบยามาดอกเพิ่นว่า จั่งว่าบาปมันบ่เป็นตนเป็นโตบุญคือกันบุญบุญนี่บ่เป็นโตตนโคโดเป็นโตตนดอกแม่เอ้ย จับบ่หมายบายบ่ได้แนมนั่นก็บ่เห็นบ่แม่นไหมบ่แม่นเส้นบ่มีอ่อนบ่มีแข็งบ่มีแดงมีขาวว่ายาวหรือว่าก้อม อืมแต่ว่าบุญบุญนี่มีแต่หอมบ่เหม็นเอาบ่อนนะเวงให้ว่าวุ่นนั่นล่ะความหมายของคำว่าบุญ แสนประเสริฐแท้ๆสู้คำสู่สุคนบุญบุญนี่บ่มีกกหรือว่าต้นแต่ผลดอกหากมีหลาย บ่ว่าหญิงหรือชายบ่ลุบจมคันสั่งสมบุญเอาพอไหวอกุศลสิบ่มาใกล้พ้องภัยมารก็ย้านย้อนมีแต่สุขทรัพย์ขอนโฮมถอนเจ้าผู้เดียว อันนั้นเป็นเรื่องของบุญ อ่าบุญมันมาในอำนาจในบุญญาฤทธิ์ทำให้ชีวิตเฮาเจริญสุขภาพแข็งแรง คนมีบุญแล้วแนวดีก็ป้องเขาใส่ มีบุญได้เป็นนายเขาเพิงบุญบ่ให้เขาใส่แต่เฮา คนมีบุญสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ทำมาหาอยู่กินก็คล่องแคล่ว อ่าโชคดีดวงดีนั่นเอิ้นว่าคนมีบุญคนทำบุญไว้หลาย บาปก็คือกันแล้วพี่น้องเชื้อโรคบักไวรัสนี่ก็คือกันนี่ยังเป็นโตอยู่เด้นี่แต่ว่าได้ขยายเบิ่ง เบิ่งด้วยตาภายนอกเฮามันบ่เห็นง่ายบัดเนี่ย เออ เจ้าโคโควิดวิดนี่บ่เป็นโตตนโคโดเป็นโตตนแล้วจับบ่หมายบายบ่ได้แนมนั่นก็บ่เห็นง่ายๆเห็นอยู่จนกว่าสิปวดหัวจนกว่าสิไอจนกว่าสิหายใจบ่สะดวกปอด บ่ทำงานบ่ล่ะเฮาจั่งสิมองเห็นว่าผู้ใดเป็นโควิด อืม ถ้าในช่วงอยู่ปกตินี่ติช่วงอยู่ปกตินั่งรถตู้รถบัสมานำกัน มาคุยกันกินข้าวนำกันยังช่วงแข็งแรงมาใหม่ๆที่เฮาบ่รู้จักหน้ามัน เอ้ยจักมันเป็นโตจั่งใดจักมันอยู่ในไสมันก็อยู่ในหั้นแต่เฮาส่องบ่เห็น บ่เป็นโตตนโคโดเป็นโตตนเอ้ยจับบ่หมายบายบ่ได้แนมนั่นก็บ่เห็น บ่ทันไอทันจามบ่ทันได้ปวดหัวตัวร้อนคิงร้อนให้เฮาเบิ่ง มีตั้งแต่ไปมาย่องๆคือจั่งคนปกตินำกันนี่ล่ะแม่เอ้ยแต่ว่าไปสัมผัสกันบ่ได้โง่เต้นเข้าใส่เฮา เป็นจั่งซั้นเด้ ไอ้เจ้าโควิด สิบเก้า นี่ก็ดี พู้นบัดนี้ <coughs> กว่าสิรู้จักว่ามันเป็นตัวร้ายแสดงโตปรากฏให้เบิ่ง มาหา อ่า คนอื่นเรียบร้อย คองเฮาเรียบร้อย เตรียมท่าจะลงปอดพู้นแล้วบัดนี้ จั่งว่าเราต้องระวัง อืม ช่วยกัน ใช้ความอดทนอดกลั้น อยากไปอยากมาอยู่บ้านถึงมันเซ็งมันก็ปลอดภัย ออกไปข้างนอกมันอาจจะหายเซ็ง แต่ว่ามันอาจจะเซ็งหนักเข้ากว่าเก่า ถ้าไปได้เชื้อได้ อืม เจ้าไวรัสนั่นติดมานำ หาซั่นละอาตมาก็เป็นปากเป็นเสียงช่วยสาธารณสุขบ้านเมืองเพิ่น เพื่อว่าเตือนพี่น้องญาติโยมเฮาทั้งหลาย พี่น้องมาตั้งแต่ทางต่างจังหวัด จังหวัดที่สุ่มเสี่ยงว่ามาจากทางกรุงเทพชลบุรีภูเก็ต มาทางใดก็ดี <coughs> ก็อย่าเพิ่งเข้าใกล้ เออ เฮาสิไปสิมา เห็นบ่ เฮาเทื่อเฮาบ่ได้ตั้งใจเด้ เฮาว่าคันเฮาสิเถียงเป็นหยังสิบ่ให้ข้อยไป ข้อยไปก็เรื่องของข้อย ข้อยบ่ได้ไปติดเอานำ ข้อยบ่ได้เอาไปแพร่ให้ผู้ใดดอก มันบ่แม่นว่าไปให้แพร่ผู้ใด เพิ่นย้านเฮานั่นไปเอามา อืม เห็นบ่ล่ะ เฮาก็ไปขึ้นรถตู้ของเฮา เฮาก็ไปนั่งรถบัสของเฮา บัดถ้ามาแล้วเขาเพราะว่า โอ้ รถคันออกจากกรุงเทพออกจากตัวจังหวัดในวันที่นั่น วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเก้า ปรากฏว่ามีผู้ป่วยค้นพบแล้วผู้หนึ่ง ผู้ใดนั่งรถโดยสารคันนั้นไปรายงานตัวด่วน เพราะว่า โว้ย โคตรเซ็งล่ะบัดนี้ อืม ตกใจบักอย่างใหญ่ เป็นจั่งซั้น เพิ่นจั่งค่อยบ่อยากให้เราไปไส เพิ่นจั่งค่อยให้เราอด ค่อยให้เราทนซะก่อน ช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนี่ <coughs> อาตมาถึงยกมาเว้ากล่าวสู่ฟังว่า ตั้งแต่ทีมหมูป่าติดอยู่บักหลายมื้ออยู่ยังบ่ตาย เออ ยังบ่ตาย พอออกมาแล้ว โอ้ย ดังได้ดี ซั้นนะ คันสิมาเปรียบเทียบใส่ว่าพวกครูบานี่เคยอดข้าวเทื่อละสิบมื้อสิบห้ามื้อ เข้ากุฏิ อาตมาเคยเข้านั่งอยู่ในกุฏิเทื่อละเป็นสี่มื้อห้ามื้อ อืม เคยเก็บตัว อ่า ภาวนาเข้ากรรมฐาน บ่ตาย บ่ตายแล้วอยู่กับธรรมะที่เอาเฮาก็ฟังเทศน์ติ แล้วเว้าเทศน์ให้ฟังมื้อเนี่ย อ่า อดเอา เพราะว่าถ้าเฮาอดบ่ได้ฝากไปหั้นมันหนักกว่านี้ ซั้นดอกเนาะ อ้าว เว้าสู่ฟังพี่น้องญาติโยม มื้อนี้ทรงสิได้พากันเบิ่งย้านฟ้า ย้านฝนอยู่บ่จักมื้อนี้ก็ดี บ่ย้านดอกมาเลย อืม ฟ้าวตกฟ้าวแฮง ฟ้าวให้มันได้เปลี่ยนน้ำใช้ใหม่แหน่ อ่า ก็คงสิพากันภาวนากันอยู่นี่ยาวนานอยู่พอสมควรอยู่ดอก เบิ่งสถานการณ์เจ้าโควิด สิบเก้า เบิ่งก่อน มันสิอยู่ มันสิระบาดไปฮอดไสไปจั่งใด นั่นล่ะพี่น้องญาติโยมเฮา ยินเสียงฟ้าฮ้องตึงๆมาแล้วเอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อทางบ้านก็ดี อ่าส่งบุญส่งกำลังใจหาทุกท่านทุกคนภาวนาไปสวดมนต์ไป ถือว่าเฮาอยู่บ้านคันย้าน ตกงานแนวอื่นก็อย่าให้มันตกงานทำบุญงานปฏิบัติธรรม อืมคือทำวัดสวดมนต์แผ่เมตตาจิต เฮาเชื่อในพุทธธรรมนายพระองค์บอกว่า คนสิเหลืออยู่ได้ในสามห่มโพธิ์ศรีตอนนี้เพิ่นส่งสัญญาณมาเตือนภัย ในวัฏสงสารแล้วเฮาก็พยายามเข้าในสามห่มโพธิ์ศรีเข้าหาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจงเป่าประกาศตั้งสัจจะภาวนาพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติตติทั้งสองรอบสามรอบให้ได้ว่าคู่มื้อทุกเช้าเด้อ ให้เฮาอยู่ในสามห่มโพธิ์ศรีอยู่ในพระรัตนตรัย อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเอาคู่มือนั่นน่ะคือสามห่มโพธิ์ศรี เป็นนิสัยเอาพอไว้สร้างบุญญาธิการวาสนาบารมี อ้าวบุญใดได้ทำกรรมใดดีๆได้ก่อ ยกขึ้นมาเป็นบุญเป็นพลามาเป็นอานิสงส์ผล บุญส่งให้พี่น้องญาติโยมท่านทุกคนมีกำลังใจมีความสุข พ้นทุกข์รอดพ้นจาก ภัยอันตรายโรคาพยาธิหายทั้งหลายทั้งปวง อ่าหลังจาก ฝ่าหลังฝนหลังจากคนผ่าน อ่าในสภาวะที่โหดร้ายที่น่ากลัวนี่ไปแล้วก็จังค่อย ทำมาหากิน กันสืบเนื่องกันต่อไป ก็ขอประกันมีความสุขความเจริญมีกำลังใจในการต่อสู้อย่าเสียสติอย่าเสียสมาธิอย่าเสียบุญ อย่าเสียกำลังใจขอให้ประกันตั้งอกตั้งใจต่อสู้กันต่อไป โดยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสามห่มโพธิ์ศรีนำพาพี่น้องพ้นทุกข์พบความสุขอันเกษม บำเพ็ญปฏิบัติเพื่อวิมุตติหลุดพ้นเข้าสู่โลกุตตรธรรมนำตัวเองเข้าสู่กระแสพระนิพพาน ทุกท่านทุกนามทุกผู้ทุกคนเทอญ